สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านครับ มาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิป สูตรใบแดง หรือสูตรอมตะ ยังไม่พลาด ชมเลยนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลองมาติดตามในชุดที่ถูกสามตัว ของใบแดงอมตะของเราดูนะครับ ก่อนชมไปได้ฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับสำหรับเลขงวดนี้นะครับ ก็เป็นเลข <laughs> ที่เรารู้กันนะครับว่าเป็นการสัญจรที่จังหวัดตราดนะครับคุณครับ ก็ <laughs> ความมั่นใจในเลขที่เราคิดขึ้นมาในเลขสัญจรนั้นเราก็ค่อนข้างนะครับ คุณครับก็บอกว่า <laughs> ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะครับ บางทีสูตรของเราเดินมาดีๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะหายหมดหรือยังอยู่ เราก็อาจจะมีโชค ถ้าหากว่ายังไงอาจารย์ก็ได้โปรดเตือนอยู่เสมอนะครับ ว่าเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราก็ต้องชี้แจงนะครับ ถ้าไม่ชี้แจงบางท่านก็คงจะไม่ทราบว่าเราเอามาทำยังไงถึงเป็นอย่างนี้ และดูแล้วมันก็สับสนไปหมดใช่ไหมครับ ก็ต้องขอพูดนะครับ ขอบรรยายสำหรับตัวเลขที่เราทำมานะครับ อย่างนี้ เราทำมาตั้งแต่งวดนี้นะครับเนี่ยที่ออกอะไรครับตัวนี้ออกที่สามสองเก้าแล้วตัวนี้มายังไง ตัวนี้มายังไง ตัวนี้มายังไง เราทำสำเร็จแล้วจริงอยู่ แต่ไม่บรรยายคุณก็คงจะไม่ทราบนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับคุณคุณที่นะครับ อาจารย์ก็ขอโทษนะครับ นี่นะครับ เราได้เก้าใช่ไหมครับในวิ่งเก้านี่เราเอาหลักไหนมาทำนะครับ คุณครับก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นนั่นเองนะครับ เราจะวิ่งแบบนี้เลยนะครับ เมื่อที่แล้วมันแปดก็ยังแปดก็ออกนะครับ แล้วก็ตัวงวดนี้นะครับเนี่ยเราเอาหลักแสนหลักหมื่นมาทำมาได้เจ็ดนะครับ ตัวประกบของเราไม่ได้ห้าอ่าคุณครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยไอตัวนี้เลขย้อนงวดนะครับ ก็ท่านก็เห็นหลายคลิปแล้วนะครับ ที่เราทำไปแบบนี้ มันก็ออกอย่างนี้นะครับงวดนี้เราได้เจ็ดกับห้าและตัวที่เรานำมาตั้งนี่อะไรครับ ตัวนี้ก็คือที่เลขออกไปอ่าออกอ่าสามสองห้านะครับ ก่อนที่จะออกเก้าอ่าสามสองอ่าสามสองเก้านี่นะครับ เราก็เอาตัวนี้มาดึงกันเลยนะครับ คือใช้เลขง่ายๆนะครับ เพราะเราเอาคิดลึกเกินไปเดี๋ยวท่านก็ไม่ค่อยจะทราบเท่าไหร่นะครับ อาจารย์พยายามเดี๋ยวนี้พัฒนานะครับ <laughs> จะได้รับคำชมจากท่านนะครับบอกว่าเออนะครับ มันพอที่จะพึ่งได้กับสูตรหวยนะครับเพราะดูแล้วมันไม่สับสนอะไรเลยนะครับ ก็เอาเลขที่ออกไปแล้วเนี่ยนะครับ มาทำให้เห็นเห็นเลยนะครับ มันก็ถูก อ่าส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยเลขที่เราถอดออกมาจากเป็นเลขถอดรหัสแล้วนะครับ มันมาหลักหน่วยเก้างวดนะครับ งวดที่เรานำมาใช้นี่แค่หกงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวด มันเข้าเก้างวดนะครับ สูตรตัวนี้หนึ่งกับสองเนี่ยมันออกสองหลักหน่วยนะครับ มันออกที่เอ่อเก้าสองนะครับคุณครับเก้าสองนี่มาจากชุดไหนนะครับ ก็คือมาจากชุดใบเล็ก ใบแดงของเราชุดนี้นะครับ ที่เราขึ้นโลโก้อ่านะครับคุณครับเนี่ยมันถูกตรงๆนะครับ ก็ อ่าไหนนะครับมันออกสามสองเก้านะครับ เนี่ยอ่าสามเก้าสองครับคุณครับเนี่ยเนี่ยเราบิดหลักหน่วยนะครับมันตรงอ่านะครับ แล้วพอมางวดนี้นะครับมันก็ถูกตรงของเขานะครับก็คืออ่าสองสี่หกนะครับคุณครับก็คือตัวนี้เลยนะครับสองสี่หกอ่านะครับเลขวิ่งของเรามันครบพอมางวดนี้นะครับเราได้สี่หลักหน่วยก็จริงอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสอง สอง สี่ สี่ สี่มันอยู่หลักหน่วยเพราะตัวนี้เราเราย่อไว้นี่นะครับเนี่ยติดหลักหน่วย ก็มันก็ยังไม่ถูกนะครับเพราะในใบแดงของเรามันเนี่ยเราได้อย่างนี้นะครับเนี่ยสอง สาม สี่แต่เลขเข้าออกสาม สอง สี่แต่หลักหน่วยเราก็ผ่านนะครับหลักหน่วยเราผ่าน อ่าพอมางวดนี้นะครับเนี่ย แปด ห้า สองเนี่ยคุณครับเนี่ยตัวบนละห้า ห้าแล้วก็ได้ห้า สองตรงๆแล้วนะครับอ่านะครับตัวนี้เราก็ยังไม่ พลาดนะครับงวดนี้อาจารย์ให้แปดห้าหนึ่งนะครับก็ขอโทษนะครับบางครั้งนี่เราเอาสูตรแบบไม่รู้หลักอ่ะมันก็มันก็ยังพลาดแต้มเดียวใช่ไหมครับมันพลาดไปแบบนี้นะครับอ่าพอมางวดที่แล้วเนี่ยนะครับเราไปจับนะครับทั้งทั้งที่แปดเนี่ยมันมาในหลักสิบตลอดแต่แล้วมันขึ้นมาหลักร้อยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราให้ไปที่อ่าหกแปดห้านะครับก็ มันอ่าอะไรครับห้าแปดหกอ่าห้าแปดหกนะครับด้วยความสัตย์จริงนะครับต้องเปิดย้อนดูนะครับในคลิปวิดีโอของช่องให้แม่นๆเนี่ยนะครับคุณครับทุกอย่างเป็นไปตามความจริงหมดทุกอย่างนะครับทุกด้านเลยนะครับ ไม่ไม่มีที่นะครับว่าจะนะครับเอาเลขที่แบบอะไร ที่นะครับนั่นมาให้คุณได้ว่าไม่มีแนวทางอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเนี่ยมันถูกนะครับเนี่ยคือเราเอาห้ากับแปดมาเอาห้ากับแปดมานี่เราดึงใช่ไหมครับมันดึงนะครับเราดึงไปก็มันได้อย่างเงี้ยนะครับนี่หกแปดห้าอ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่าที่จริงนะห้ามันอยู่หลักหน่วยแล้วก็เลยต้องทดสอบเอามาใช้อ่านะครับแต่เราก็ยังพลาดเห็นไหมครับก็ยังพลาดก็ไปถูกโต๊ดไปนะครับอ่าถูกสลับหลักของ เอ็น สาม บางท่านก็ถามว่า เอ็น สาม ซื้อยังไงคุณครับเข้าไปในตลาดนะครับเข้าไปตลาดแล้วก็ลองถามเขาดูนะครับเขามีร้านที่เข้าโครงการสลาก เอ็น สาม ทั่วทั่วทุกแห่งนะครับหลายหลาย ที่อาจารย์เซอร์เวย์นะครับแต่ที่อำเภอของอาจารย์อยู่เนี่ยนะครับก็มีอยู่ ที่คุ้นเคยก็คือเจ้าเดียวที่อยู่ใกล้ๆแถวแถว มันไม่ห่างจากตัวบ้านไม่กี่กิโลนะครับก็คือเจ้านี้นะครับพอเราถูกเนี่ยนะครับอย่างงวดนั้นนะครับไอ้เก้าเนี่ยนะครับเนี่ยอาจารย์ถูกตั้งหลายใบนะครับได้ ก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะถ้าถูกเยอะเราก็จะได้ลดน้อยแล้วเราได้ไปแค่เท่าไหร่ครับสองหมื่นกว่าบาทเองนะครับเนี่ยเนี่ยตั้งสามใบหรือสี่ใบนะครับเนี่ยสามเก้าสองนี่นะครับถูกตรงนะครับเพราะถูกตรงแล้วก็มางวดที่แล้วก็ถูกสามตัวเหมือนกันนะครับแต่ได้น้อยนะครับได้น้อยเพราะคนถูกเยอะนะครับมันเป็นเลขพศนะครับมันแปดห้าหกหรือหกอ่านั่นเลยนะครับมันก็ตรงๆอย่างนั้นนะครับคุณครับมันก็ อ่านะครับอ่าแต่อาจารย์ถูกก็คือซื้ออ่าอะไรครับอ่า แปดหกสามอีกตัวหนึ่งนะครับมันถูกหกสามนะครับถูกล่างเราเราก็ได้เงินนะครับเพราะใบละยี่สิบบาทนะครับก็ชี้แจงให้กับท่านบางท่านก็ไม่ค่อยจะทราบนะครับเนี่ยเราซื้อแปดหกสามนะครับตัวหนึ่งเชื่อไหมครับมันก็ไปออกล่างเราก็ได้นะครับคือเป็นเป็นฉบับเขาเหมือนกันฉบับละยี่สิบนะครับ สลาก เอ็น สาม ของเขานะครับก็ได้เยอะกว่าเราได้สามตัวด้วยนะครับสามตัวเราไม่ได้ตรงนะครับเราก็ได้น้อยนะครับ ก็แบบนี้นะครับก็ชี้แจงให้กับท่านที่คอมเมนต์มาถามนะครับว่าไปซื้อที่ไหน <laughs> คุณครับซื้อที่ ที่เขามีแอปป๋าตังนั่นแหละครับที่เขาร่วมโครงการกับกองสลากที่เขาขายจำหน่าย ลอตเตอรี่หกหลักนั่นแหละครับโดยมากเขาก็จะมี เอ็น สาม พ่วงด้วยนะครับคุณครับก็เรียนให้ท่านได้ทราบ อ่ามาพูดถึงหวยแล้วนะครับคุณครับงวดนี้นะครับเราวิ่งตัวนี้นะครับเนี่ยเราวิ่งอ่ายังไม่ได้ชี้แจงนะครับนี่นี่คือเราถอดออกมาจากใบเล็กของเรานะครับอ่าอันที่จริงมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับใบนี้นะครับเราจะจัดออกมานี่เป็นแปดคู่ทุกทุกงวดนะครับคือแปดชุด ถ้าท่าน ข้องใจก็ใส่สิบหลักไปเลยนะครับเพราะมันแปดตัวแล้วก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเก้าสองนี่ก็ต้องใส่เก้าเก้าสองแล้วก็สอง สอง เก้า อ่าเก้าไปเลยนะครับมันก็จะครบหลักของเขามันก็คือ ตองอ่าเราก็ต้องใส่ตองอีกนะครับคุณครับบางทีก็เอาตองเก้าหรือตองสองไปอย่างเงี้ยมันถึงจะนั่นนะแต่เราตอนนี้มันกำลังเข้าแบบนี้นะครับคือเลขในใบแดงของเราที่เอ่อเป็นใบ อมตะนี่นะครับคุณครับก็มันตอนนี้นะครับมันไม่ค่อยออกเบิ้ลใช่ไหมครับมันไม่ถ้าเบิ้ลเรียงเราถูกนะครับอย่างเจ็ดแปดหกเนี่ยอย่างเงี้ยถูกตรงๆเลยนะครับ อ่านะครับหก หกแปดเจ็ดนะครับตรงๆเลยนะครับก็ถูกนะครับอย่างงวดออกสอง สาม สี่เนี่ยนะครับคุณครับเห็นไหมเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับเนี่ยเราก็ถูกนะครับแต่เราไม่ถูกตรงนะครับสาม สอง สี่ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยที่ออกไปเมื่อเร็วๆเนี่ยนะครับ มันแบบนี้นะครับถ้าเลขไม่เบิ้ลไม่หามแล้วเราก็ถูกนะครับคือเลขภายในไม่กี่ตัวคือเราได้สองตัวเนี่ยเราเหลือแค่แปดตัวนะครับเราดึงออกมาแบบตัวนี้ที่ให้คุณเป็นแนวทางพอพอสังเกตได้กันนะครับพองวดถัดมานะครับนี่เราดึงออกมาแค่นี้ก็คือได้สี่กับสอง สี่กับสองในใบเล็กของเรามันสอง สี่ หกใช่ไหมครับมันก็ได้ตรงเลยนะครับอ่าแล้วก็มาตัวนี้เราได้สองกับสี่ สองกับสี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สองกับสี่มาดึงมันก็มีอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยก็คืออ่าที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยอ่าสอง สอง สี่ สามนี่นะครับแต่มันออกที่ อ่าสาม สอง สี่นะครับอ่าแล้วก็มางวดที่เพิ่งผ่านไปอ่านะครับที่จะออกอะไรครับแปด ห้า สองอ่านะครับมันแปด ห้า สองนะครับก็อยู่ตรงไหนเอ่ยนะแปด ห้า สองนะครับ บางครั้งเราก็ไม่ได้ mark อะไรไว้แล้วมันดูแล้วมันก็ไอ้นั่นไปหมดนะครับมันก็คือไม่เข้าตรงนะครับคุณครับเราไปเราไปฟันที่แปด ห้า หนึ่งนะครับแม่เฉียวไปแต้มเดียวจริงๆนะครับ ก็พอหวยออกมานี่โอ้นะครับก็หัวใจลดลงไป ในตะตุ่มเลยนะครับคุณครับมันเสียวตัวเองนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย เราเราเราอาจารย์เอาไว้หลักร้อยเลยนะครับเอาแปดห้าสองเอาแปดห้าหนึ่งนะครับมันออกแปดห้าสองนะครับ เลขก็ออกไปนะครับอย่างนี้อ่านะครับทีนี้เรารู้หลักหน่วยหลักหน่วยก็คือสองอย่างเงี้ยนะครับแล้วเรามาบิดเอานะครับเรามาบิดอ่าอย่างเช่นงวดนี้นะครับเนี่ยเราได้เจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็ห้า นี่เราดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตอนนี้นะครับห้ากับหกเนี่ยนะที่ย่อไว้นี่คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตัวนี้เข้ามาเก้างวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะครับเออแปดงวดเก้างวดนี้นะครับมันจะอยู่หรือไม่นะครับห้ากับหกทีนี้เราได้ห้า ห้า ห้าหมดเลยไอ้นี่คือเลขท้ายนะครับเนี่ยเลขที่ออกไปแปดห้าหกนะครับไอ้ตัวนี้ออกที่แปดห้าสองแล้วก็อะไรครับตัวนี้อ่าสามสองสี่นี่นะครับเอามาใช้นะครับคุณครับนี่เราเอามาใช้เลขมันกำลังเข้าพร้อมกันมันตัดได้นะครับมันเป็นห้าหมดเลยนะครับเพราะตัวนี้เขาขาดหกแล้วก็ไม่มองเลยนะครับแล้วก็มองห้าแล้วเนี่ยนะครับ อ่าก็มองห้าแล้วทีนี้เราเอามาจากตัวไหนก็นี่นะครับก็คือมาจากใบนี้ของเราเนี่ยนะครับเนี่ยคุณครับเนี่ยมัน ทุกงวดนะครับมันจะแค่นี้นะครับแปดหางหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดนะครับ อ่าก็คือแปดตัวแปดชุดครับแปดชุดอ่าสำหรับ ที่เราใช้นี่ก็คือหกงวดนะครับแล้วทำไมนะครับ หนึ่งกับเก้านี่คือมาจากเลขถอดรหัสของเรา เลขถอดรหัสของเรานะครับก็คือเก้ากับหนึ่งถ้าออกเก้านะครับ มันจะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่นะครับหรือจะออกหนึ่งก็เป็นเจ็ดหนึ่งห้า แต่พักนี้นะครับคุณครับมันไม่มีหนึ่งไม่ค่อยมีหนึ่งนะครับมันจะมาล่างหรือเปล่านะครับหนึ่งตัวนี้แต่เลขตัวนี้โอ้โหนะครับยังไงก็คิดว่าคงจะต้องออกมาให้คุณได้เห็นแน่ๆนะครับเก้ากับหนึ่งเพราะเป็นเลขที่นะครับถอดออกมาแล้วมันก็ไม่เคยสะดุดเลยนะครับ หลายสูตรมากๆอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับบางครั้งก็ผิดนะครับอย่างเลขถอดรหัสของเราไอในสูตรตัวนั้นนะครับก็ยังมาหลุดได้นะครับเข้ามาตลอด ไม่รู้กี่เท่าไหร่นะครับคุณครับไม่ล่างกว่าบนไม่ล่างกว่าบนและแล้วก็มาสะดุดนะครับในงวดที่ออกอะไรครับออกสองสี่หกนะครับมันมาสะดุดงวดนั้นคุณครับ แล้วที่ทำตัวนี้นะครับเอามาให้คุณดูเพราะว่าเลขอีกชุดหนึ่งเราทำได้อะไรครับเนี่ยย้อนไปงวดที่ออกอ่าสี่เจ็ดแปดแล้วมันมาออกแปดสองหนึ่งเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยเราได้โค้ดใช้โค้ดสี่สี่นะครับมันเรียงเบอร์ตรงนี้ไม่ไม่มีพอนะครับมันต้องไปย้อนอีกปีหนึ่งนะครับที่เขาออกครั้งนั้นนะครับเนี่ยอาจารย์ถูกตรงเยอะนะครับตอนทำคลิปใหม่ๆพี่น้องที่อยู่ภาคใต้นะครับได้เยอะเลยนะครับท่านบอกว่าโอ้โหพอหวยออกมาตัวนี้ตรงๆเนี่ยเราใช้โค้ดสี่ไหมครับงวดนั้นมันออกสี่เจ็ดแปดแล้วก็เอาโค้ดสี่มามันออกแปดหนึ่งสองตรงๆงวดนี้นะครับคุณลองเนี่ยนะครับเนี่ยมันออกแปดห้าหกใช่ไหมครับอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับในคลิปหน้านะครับมันได้สองศูนย์เก้าเลยนะครับเพราะเก้ากับหนึ่งถ้าเกิดนะครับหวยสัญจรนะครับไม่มีในกลุ่มนี้นะครับคุณครับเพราะมัน มัน <laughs> อะไรมันก็เป็นไปได้เสมอนะครับมันก็ได้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยสอ ศูนย์เก้า มันจะออกตัวนี้หรือเปล่านะครับ อาจารย์ไม่ได้หยิบสูตรตัวนี้มาด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับในคลิปหน้านะครับว่ามันได้แบบนี้เลยแล้วก็ตัวเราทำงวดก่อนนะครับเอาเอาตัวนี้มาตั้งเนี่ยนะครับเนี่ยเอาตัวที่ออกแปดห้าสองเนี่ยนะครับมาตั้งแล้วมันก็ได้ตัวนี้เลยนะครับ ออกที่อะไรครับ อ่าแปดหกห้าอย่างนี้เลยนะครับงวดนี้เราแปดหกห้ามาอ้าวเราเอาตองสี่มาแล้วย้อนดูตรงนี้นะครับเอามันเกิดหนีหมดนะครับมาออกอย่างนี้นะครับคุณครับเราก็ไม่ทราบนะครับเลข บางครั้งนี่เราต้องตามให้ทันนะครับนี่อย่างเงี้ยเก้ากับหนึ่งนะครับถ้าเขามาเก้าเพราะมันติดเก้าตัวนี้ด้วยเลยเป็นชอบเลยนะครับส่วนเลขที่เราจับมาแปดหางคุณครับมันมันมันไม่มีในกลุ่มนี้นะครับอาจารย์ก็เลยลองมาทำให้ดูในในนี้เป็นเอ่อเป็นกรณีพิเศษไปนะครับ <laughs> คือคือคือมันเข้าสูตรวิ่งตัวเดียวนะครับสำหรับเก้าตัวนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งมันก็ อ่างวดก่อนสอง สองก็ผิดยังไงครับก็กลัวเขาจะมาย้อนอย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันก็น่ากลัวนะครับเพราะมันงวดไหนไม่รู้นะครับมันผิดนะครับเห็นไหมสองทีเนี้ยมันสองมันออกสอง สอง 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 สองมาแล้วงวดที่แล้วเราได้สองวิ่งเป็นฟันปลาเห็นไหมครับไม่มานะครับเกิดเข้ามาย้อนงวดนี้อ่านะครับคุณครับก็ถ้าสูตรตรงไหนผิดแล้วนะครับท่านครับนั่นแหละงวดถัดมาก็เตรียมได้เลยนะครับนั่นแหละครับคือสูตรตัวนั้นแหละจะต้องบางทีออกเลยนะครับออกโป๊ะเช่เลยนะครับ มันเป็นแนวทางแบบไหนก็ไม่ทราบนะครับเลข เพราะผมก็ใช้มาหลายคลิปนะครับหลายหลายสูตร จนเรียกว่าครอบจักรวาลกันแล้วกันนะครับเป็นสูตรโบราณเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยแหละครับคือคือสูตรที่เรา ไม่คาดคิดนะครับบางครั้งนะครับอย่างเราได้งวดนี้วิ่งเนี่ยออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับออกออกออกมางวดนี้เจ็ด มันอาจจะหายหรือมันจะอยู่ให้เรามีโชคกันก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณครับเพราะทุกชุดทุกแนวนะครับมันเป็นสูตรหวยอีกแบบหนึ่ง นะครับบางทีเราไม่มั่นใจเนี่ยเขาออกมาบางคน อพอมีที่จะเสี่ยงได้เขาก็เสี่ยงเขาก็ถูกอย่างเรามันบางครั้งเนี่ยนะครับเงินเงินน้อยอะไรน้อยแล้วก็ เอ่อมัน <laughs> ยังไงเราก็ไม่ค่อยจะมั่นใจมันมันมันก็ออกมาถ้าเรามั่นใจบางทีมันก็ไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับเลขสูตรนะครับ บางคนก็ชอบสูตรบางคนก็ชอบฝันบางคนก็ชอบหวยทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณครับแต่กระผมนั้นทำหวยสูตรนะครับคุณครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราก็ไม่เคยที่จะไปลบหลู่ไม่เคยที่จะไปละเมิดอะไรทั้งสิ้นนะครับล้วนแล้วนะครับแต่มีที่มากับความดีและความถูกต้องเท่านั้นนะครับ ข้อสำคัญนะครับคุณครับก็คือโชคของเรานะครับอย่างเนี้ย บางท่านนะครับงวดที่แล้วทำไมนะครับบางท่านถูกตรงนะครับเนี่ยได้ได้คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับอาจารย์ได้นิดหน่อยนะครับได้ตรงด้วยนะครับ บางท่านก็บอกว่าได้เยอะได้ตั้งหลายใบแต่ มาบางท่านบอกไม่ได้ตังค์นะครับ <laughs> ไม่ได้ตังค์โอ้โหมันมันถ้าซื้อ เอ็น สาม เขาก็ได้เงินนะครับคุณครับเอออย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้เลยนะครับถึงเราจะให้ไปที่อะไรครับ อ่าไม่ใช่หกห้าอย่างเงี้ยนะครับให้ อ่าแปดหกห้าแปดหกนะครับมันออกที่แปดหกห้า อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครับก็คงจะใช้เวลามาพอประมาณแล้วนะครับจากตัวเลขที่เราทำให้คุณคุณได้เห็นอย่างเรียบร้อยไปแล้ว แต่เลขมันก็รู้สึกจะสับสนนะครับเราก็เขียนใหม่ก็ได้กันนะครับเพราะตอนนี้มันเก้ากับหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้เลยนะครับอ่านะครับทำทำให้ใหม่มันจะได้ไม่รวมกันตรงนี้นะครับคุณครับ อ่าตัวนี้อ่านะครับเดี๋ยวปากกา ตัวใหญ่เขียนเลยนะครับคุณครับก่อนจะจบคลิปนะครับเนี่ยเก้ากับหนึ่งนะครับมันยังไม่พลาดเลยนะครับคุณครับ แล้วก็ตัวของเราก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย อะไรครับสามเจ็ดห้านะครับ เจ็ด ศูนย์ห้าอันนี้เราสมมุติว่าห้ากับหกมันมาหลักหน่วยนะครับแต่เราตัดที่ห้านะครับคือหกมันเพราะมันห้าติดตัวบนนะครับมันก็เลยเป็นห้าห้าห้าอย่างเงี้ย หรือมันจะหนีไปหก <laughs> คุณครับแล้วก็อะไรครับเก้าเจ็ดห้า อ่านะครับตอนนี้มันมีอยู่สองชุดนะครับ แล้วก็ เจ็ดสองห้า เจ็ดสี่ห้า เจ็ดหกห้า เจ็ด แปดห้าอันนี้เต็มเต็มเต็ม steam เขาเลยนะครับคุณครับตัดเอานะครับไม่ใช่ว่าจะให้คุณเอาไปเสี่ยงทั้งหมดนะครับเนี่ยทีนี้เก้ากับหนึ่งของเราใช่ไหมครับเนี่ยเราก็มีเก้าอยู่สองตัวแค่นั้นเองนะครับเก้าอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วก็หนึ่งตัวเดียว พอเลขนี้นี่เลขถอดรหัสนะครับ ถ้ามันหนีหมดนะครับมันก็ออกตัวนี้นะครับที่เราเคยใช้ คุณลองทำดูนะครับงวดนี้นะครับเนี่ยมันได้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยแปดหกห้า แปดหกห้านะครับ สี่ สี่บางท่านก็ถามสี่มาจากไหนก็สี่เราใช้ย่อใช้โค้ดนั่นแหละครับคุณครับมันจะได้ที่ สองศูนย์เก้านะครับเพราะมันติดเก้าตัวนี้ของเรานะครับเราก็เลย น่ะนะครับก็ทำไปแล้วครับทำไปนะครับ <laughs> เพราะงวดนั้นมันเคยออกนี่เห็นไหมครับก็เอาลองเอาสี่เจ็ดแปดมาตั้งดูนะดูเรียงเบอร์นะครับแล้วมันก็จะออกแปดสองหนึ่งตรงๆคือถ้าออกแบบนี้เขาเขาไม่ต้องกลับเลยนะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับที่เคยใช้มานะครับหลายปีย้อนหลายปีนะครับบางสูตรนี่นะครับมันมันถูกจริงนะครับมันถูกจริงนะครับแล้วแต่เราจะมีโชคหรือไม่เอ่อแค่นั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านจงใช้วิจารณญาณในการชมนะครับคุณครับก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆนะครับเพราะในสูตรนี้เราก็ถอดออกมาจากใบนี้นะครับที่ยังไม่พลาดคือถอดมาที่แปดหางทุกงวดนะครับ อ่าก็คงจะ สวัสดีกับคุณคุณเพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณชมนะครับคุณครับเพราะเลขทุกเลขที่นำมาเนื่องจากหวยสัญจรนี่อาจารย์ขอเรียนเลยนะครับว่าไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับ